ก็สวัสดี นักเรียนชั้นป .4 นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ใน คลิปการสอน วิทยาศาสตร์น่ารู้กับครูกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นคลิปที่2แล้วนะ คราวก่อนได้ รู้จักสิ่งมีชีวิตในภาพรวมๆนะว่า มี ถ้าแบ่งตามความสามารถในการ หาอาหารแล้วก็การเคลื่อนที่เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3กลุ่มใช่ไหมครับ ก็คือ พืช สัตว์ และพวกที่ไม่ใช่ทั้งพืชและสัตว์นะครับเอาล่ะ ทีนี้ เรามาดูกันต่อดีกว่าว่า แล้วถ้าเราไปดูในพวกสัตว์ล่ะ สัตว์เนี่ยเราจะแบ่งกลุ่ม ของมันนะโดยใช้ความเหมือนและความต่างได้ยังไงบ้างนะครับ นะครับ ก็สำหรับการ แบ่งกลุ่มสัตว์นะครับ ถ้าจะจำแนกสัตว์เนี่ย นักเรียนคิดว่าเราจะจัดกลุ่มสัตว์โดยใช้อะไรเป็นเกณฑ์ได้บ้างนะ นักเรียนบางคนอาจจะ ใช้ปีก การมีปีกเป็นเกณฑ์ใช่ไหมก็อาจจะแบ่งเอานก เอา แมลงปอ เอาค้างคาวมาอยู่เป็นสัตว์กลุ่มเดียวกันนะครับ หรือนักเรียนบางคนอาจจะเอาจำนวนขาเป็นเกณฑ์ใช่ไหมเอาสัตว์4ขาก็กลุ่มหนึ่ง สัตว์2ขากลุ่มหนึ่งสัตว์หลายขากลุ่มหนึ่งสัตว์ไม่มีขากลุ่มหนึ่ง หรือนักเรียนบางคนก็อาจจะ แบ่งสัตว์ออกเป็น สัตว์บกสัตว์น้ำนะเท่าที่ครูสังเกตมานะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนักเรียน คิดว่าเราควรจะใช้ลักษณะอะไรนะครับ เป็นลักษณะที่สำคัญ ที่จะใช้ในการจำแนก สัตว์ออกเป็นกลุ่มๆ นะครับ สัตว์เหล่านี้นะครับในโลกของเรานะ อันนี้ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆจริงๆแล้ว สัตว์ในโลกนี้มี ไม่รู้กี่หมื่น กี่แสนชนิดนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะ เอาเลยเราดูเนี่ยโอ้โหลักษณะแต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันเลย บางตัวอย่างเช่นตัวแรกเนี่ยเต่าใช่ไหมครับ เต่าทะเลมีครีบ ตัวต่อมากิ้งก่า กิ้งก่ามี4ขา ถัดไปเป็นไส้เดือน ไส้เดือนนี้ก็ไม่มีขาเลยนะครับ ดาวทะเล ดาวทะเลนี้ก็มีส่วนที่เป็นแขนแต่ว่าไม่ใช่ขาใช่ไหมแล้วก็ดูดิ กบ4ขาแมงมุม8ขาใช่ไหมครับ กุ้ง แล้วก็สุดท้ายเป็นดอกไม้ทะเล นะ สัตว์ในภาพเนี่ยทั้งหมดเหล่านี้เนี่ย นอกจากรูปร่างจะไม่เหมือนกันแล้ว การอยู่อาศัยนะครับ อาหาร การกิน การเจริญเติบโต การมีลูกอะไรต่างๆ ก็ไม่เหมือนกันเลยนะ แต่ สิ่งที่สำคัญนะ สิ่งที่เป็นส่วนสำคัญของมันน่าจะเป็นอะไรนะครับ นะครับ ที่นักเรียนหลายๆคนอาจจะเคย จัดกลุ่มตามความเข้าใจของตัวเอง เพราะนักเรียนนะครับพิจารณาจากโครงสร้างภายนอกเป็นหลัก โครงสร้างภายนอกก็คือส่วนที่ ดูจากด้านนอกของสัตว์ ยังไม่เห็นว่าข้างในตัวมันมีอะไรบ้างนะครับ แต่จริงๆแล้วส่วนสำคัญของสัตว์ ชนิดต่างๆนะ มันจะอยู่ด้านในนะครับ สิ่งนั้นก็คือ ลองดูนะครับ เปรียบเทียบกัน ถ้าเราผ่า อันนี้เป็นภาพจำลองนะ ถ้าเราผ่าปลา ผ่ากุ้งเพื่อดูข้างใน เราก็จะเห็นว่าเป็นยังไงครับ ปลาจะมีก้างใช่ไหมครับ ส่วนกุ้งไม่มีก้างนะ ไอ้ก้างของปลานี่แหละ จริงๆแล้วมันก็คือ กระดูกนะครับ กระดูก แล้วกระดูกที่อยู่ตรงกลางตัวของสัตว์ เราก็จะเรียกว่า กระดูกสันหลังนะ นะครับ ดังนั้น กระดูกสันหลังเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะ ที่จะแบ่งสัตว์นะครับ เพราะสัตว์บางตัวมีกระดูกสันหลัง บางตัวก็ไม่มีกระดูกสันหลัง นะ นักวิทยาศาสตร์จึงให้ความสำคัญกับกระดูกสันหลัง แล้วก็ ใช้ กระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ในการจัดกลุ่มสัตว์ในเบื้องต้นนะครับ ดังนั้น ถ้าใช้กระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์นะ ถ้าเราดูที่กระดูกสันหลัง การมีกระดูกสันหลังเนี่ย เราก็จะแบ่งสัตว์ออกได้เป็น2กลุ่ม ก็คือกลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลัง และสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองนะครับ นี่ตัวอย่างนะ เห็นไหมว่า ตัวแรกก็คือนกนะครับ มีภาพภายนอกกับภายในสแกนเอ็กซเรย์ให้ดูเลยนะ นก มีกระดูกไหมครับ มีนะครับ นกก็เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง ถัดไปครับ หอยทาก ลองดูดีๆนะครับ ภาพข้างใน หอยทากเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง เห็นไหม มันไม่มีกระดูกข้างในเลยนะครับ ทีนี้มาดูปลาหมึก ปลาหมึกก็ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ แล้วก็หมีแพนด้า มีกระดูกสันหลังเห็นเลยชัดๆใช่ไหม ดังนั้นในภาพนี้นะครับ นกเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง หอยทากเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง หมึกเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง และหมีแพนด้าเป็นสัตว์ มีกระดูกสันหลังนะครับ แบ่งสัตว์ได้เป็น2กลุ่ม คือสัตว์มีกระดูกสันหลังและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเอง นะครับเดี๋ยว นะครับก่อนที่จะไป ส่วนต่อไปนะ ให้นักเรียนนะครับเอาใบงานขึ้นมานะครับ ซึ่งครูได้ส่งรูป ไปให้ดูแล้วนะครับก็สำหรับใบงานนี้เนี่ยใครไม่มีเครื่องปริ้นนะนักเรียนก็ลอกโจทย์ลงในสมุดได้เลย ครั้งนี้ง่ายหน่อยนะครับไม่ต้องตีตารางลอกโจทย์ได้เลยนะ ก่อนจะไปช่วงถัดไปนะครับนักเรียนสต็อปวิดีโอเอาไว้ แล้วไปทำข้อ1นะข้อ1ถามว่า เราจำแนก สัตว์นะโดยใช้กระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ได้อย่างไรนะครับให้นักเรียนเขียนอธิบายนะว่าถ้าเราจะแบ่งสัตว์เนี่ยที่ครูเพิ่งบอกไปเมื่อกี้เนี่ยอยากจะแบ่งสัตว์ออกเป็นกลุ่มๆเราจะแบ่งยังไงดูจากตรงไหนนะครับแล้ว ค่อยกลับทำให้เสร็จข้อ1ก่อนนะข้อ2ยังไม่ต้องทำนะครับแล้วกลับมาดูคลิปต่อ นะครับถ้านักเรียนกลับมาเปิดคลิปต่อแล้วแสดงว่านักเรียนทำข้อ1เสร็จแล้วนะทีนี้ ต่อไปนะครับกิจกรรมต่อไปครูจะให้นักเรียนดูภาพสัตว์เหล่านี้นะ แล้วให้นักเรียนตอบในข้อ2นะครับดูโจทย์ข้อ2ไปพร้อมกันนะครับใครยังไม่ลอกโจทย์ข้อ2นะ ลอกลงไว้เลยนะครับ ข้อ2ครูจะให้ดูภาพสัตว์ มีทั้งหมด10ตัวนะครับ10ชนิดในภาพนะก็จะมี เต่ากิ้งก่าแมงมุมไส้เดือน เสือ กบ ดาวทะเล ดอกไม้ทะเล กุ้งแล้วก็เป็ดนะครับ10ตัวนี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเขียนจำแนกนะ เห็นไหมครูตัวเขียนตัวอย่างให้ดูแล้วในโจทย์ว่า กลุ่มที่1ลักษณะคืออะไรกลุ่มที่2ลักษณะคืออะไร ได้แก่อะไรนะครับ ลักษณะก็คือ ครูพูดไปแล้วนะครับว่าเมื่อกี้นะว่าวิธีดูสัตว์เนี่ยเราดูจากตรงไหน สัตว์กลุ่มนี้จะมีอะไรที่มันเหมือนกันทุกตัวเลยนะ ส่วนได้แก่คำว่าได้แก่ก็คือให้นักเรียนเขียนชื่อสัตว์ลงไปให้ครบนะครับสัตว์ที่อยู่ในกลุ่มที่1มีกี่ชนิดก็ใส่ลงไป กลุ่มที่2ก็เช่นกันนะครับ กลุ่มที่2ลักษณะอย่างไร มันก็จะไม่เหมือนกับกลุ่มที่1ใช่ไหม นะ แล้วนักเรียนก็ต้องเขียนนะครับ ในคำว่าได้แก่ก็เขียนชื่อสัตว์ให้ครบนะ แต่ ดูจากภาพนี้ นักเรียนยังตอบไม่ได้นะครับ เราต้องไปเอ็กซเรย์ดูข้างในกันก่อน ว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับ ถึงจะตอบได้นะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ใคร จดไม่ทัน ก็ stop วิดีโอไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ สัตว์ตัวแรกนะครับ เต่านะ เอ็กซเรย์ นะครับ เห็นปั๊บรู้ปุ๊บเลยว่าต้องอยู่กลุ่มไหนนะ แล้วก็ลักษณะเป็นยังไงนะครับ ต่อไปครับ สัตว์ตัวที่2อ้าว อันนี้ก็คือ เป็นเป็ดนะครับ เห็นไหม เห็นข้างในมันนะ มีอะไรบ้างนะ ต่อไป อันนี้ก็คือ แมงมุมนะครับ ดูดีๆนะ ข้างในมันมีหรือไม่มีอะไรที่เราสังเกตกันอยู่ ต่อไป ดาวทะเลนะครับ ดาวทะเล นะ โครงสร้างที่นักเรียนเห็นอยู่ข้างในนี้คือ เป็นท่อน้ำนะครับ ท่อน้ำที่เป็นเหมือนกับขาของมันช่วยให้มัน เคลื่อนที่ได้นะ อ้าว อันนี้ก็คือไส้เดือนนะครับ ซูมเข้าใกล้ๆเลย จะได้เห็นชัดๆนะครับว่าไส้เดือนเนี่ย มีหรือไม่มีสิ่งที่เราสังเกตอยู่หรือเปล่า อันนี้ก็คือ หมีแพนด้านะครับ ดูข้างในหมีแพนด้านะครับเป็นยังไง อันนี้กบนะครับ กบ อันนี้คือกิ้งก่า อันนี้คือกุ้งนะลองดูดีๆนะว่าข้างในมีหรือไม่มีอะไรอันนี้รู้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้คือดอกไม้ทะเลนั่นเองนะ เห็นไหมมันเป็นโพรงข้างในเนาะ โอเคนะครับ ก็ นักเรียนที่ ทำใบงานทำการบ้านเสร็จแล้วนะครับ ครูก็ให้เวลาทำนะประมาณ 4-5 วันนะเผื่อบางคนไม่มีโทรศัพท์นะครับ ต้องรอผู้ปกครองนะก็ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืม ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มนะครับใครไม่เข้าใจยังไม่เข้าใจตรงไหน นะไลน์มาถามครูได้ตลอดเลยนะครูอยู่ในกลุ่มนะครับไลน์มาหาครูส่วนตัวก็ได้นะครับผม ก็เนื้อหาเรื่อง การจำแนก สัตว์นะก็ ให้พิจารณาเลยว่านะครับเวลาเราดูเราจะแบ่งกลุ่มสัตว์ให้แบ่งตามส่วนที่มันสำคัญของมันนะซึ่งก็จะอยู่ข้างในนะครับสิ่งที่อยู่ข้างในก็คือกระดูกสันหลังนะครับทำให้เราแบ่งสัตว์ออกได้เป็น สองกลุ่มใหญ่ๆคือสัตว์มีกระดูกสันหลังแล้วก็สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง นะครับผม แต่ สัตว์เมื่อแบ่งกลุ่มแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะแบ่งต่อไม่ได้นะ นักเรียนนะครับลองเอาไปคิดต่อเป็นการบ้านนะครับนะว่า ถ้า สัตว์มีกระดูกสันหลังหรือไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ย มันยังมีลักษณะอื่นๆอีกหลายอย่างที่แม้ว่าจะเป็นสัตว์เหมือนกันแล้วอยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้วนะมีกระดูกสันหลังเหมือนกัน มันก็ยังมีหลายๆอย่างเหมือนกันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วนักเรียนคิดว่าเราจะเอาสัตว์พวกนี้ไปแบ่งกลุ่มต่อได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าให้ดูลึกมากกว่า ที่การมีกระดูกสันหลังนะเป็นการบ้านแล้วเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในคลิปตอนที่3นะครับผม ก็นะครับ จบไปแล้วนะสำหรับการจำแนกสัตว์ จัดกลุ่มสัตว์โดยใช้การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์เนาะทำให้คงได้รู้อะไรใหม่ๆหลายอย่างนะครับนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรา มักจะ ยังมองไม่เห็นส่วนสำคัญเพราะว่าที่ผ่านมา เราไม่ค่อยได้รู้ว่า โครงสร้างภายในด้านในของสัตว์ แต่ละตัวแต่ละชนิดเป็นยังไงนะครับเราเห็นแต่ภายนอกเราก็เลย มีวิธีจัดกลุ่ม ในส่วนที่ยังใช้ข้อมูลไม่ครบถ้วนนะเห็นแค่ว่ามีตัวนี้มี4ขามี2ขามีปีกไม่มีปีกอะไรเงี้ยนะครับซึ่ง ตรงนั้นมันก็เป็นข้อมูลที่ดีแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องศึกษาข้อมูลให้รอบด้านนะครับผม ทีนี้ ก็ เกี่ยวกับการจำแนกสัตว์ออกเป็นกลุ่มเนี่ยโดยใช้การมีกระดูกสันหลังก็คงจะ จบไปแล้วนะครับแต่ แม้ว่าเราจะแบ่งสัตว์ออกเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังแล้วแต่ว่าสัตว์ที่เป็นกลุ่มเดียวกันเนี่ยสัตว์มีกระดูกสันหลังเหมือนกันเนี่ย ก็ยังมี โอ้โหยังมีลักษณะอะไรที่แตกต่างกันอีกเยอะแล้วมีอีกเป็นหมื่นเป็นพันชนิดเลยนะครับ ดังนั้น ลองไปคิดดูซิว่า ในสัตว์กลุ่มเดียวกันเนี่ย เราจะแบ่ง กลุ่มของมันอีกได้หรือเปล่าแบ่งในระดับที่ลึกกว่าการดูกระดูกสันหลังนั่นเองนะครับผมเอาล่ะใครยังไม่เข้าใจตรงไหนนะมีเรื่องสงสัยอยากถามครูก็ไลน์มาถามครูได้นะครับ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่า โรงเรียนจะได้เปิดเมื่อไหร่นะครับเพราะว่า ในสถานการณ์แบบนี้นะครับนักเรียนก็ต้อง โรงเรียนคุณครูทุกคนก็เป็นห่วงสุขภาพความปลอดภัยของนักเรียนนะไม่จำเป็นเราก็ไม่อยากให้มาอยู่รวมกันเยอะๆนะครับ ก็ฝากให้นักเรียนนะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับดู คลิปการสอนใบงานที่คุณครูทุกคนเลยส่งให้ นะครับ ช่วยงานพ่อแม่บ้าง แล้วก็ พยายามนะครับรักษาความสะอาด ไปไหนมาไหนสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะครับผม ก็แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ สำหรับวิทยาศาสตร์น่ารู้กับครูกันวันนี้ก็สวัสดีครับ